นี่คือนางพญานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกนูน นะครับนี่พิมพ์อกนูน นะครับ พิมพ์อกนูน องค์นี้อันนี้อกนูนนะครับ พิมพ์อกนูน นะครับวัดนางพญาพิษโลกนะครับ เห็นนะ อันนี้เป็นภาพแบบเบสิกเลยพระที่สไตล์แร่ลอย นะครับ เป็นพระสไตล์แร่ลอยอย่างเงี้ยเป็นพระเบสิกเลยนะครับ คือพระแบบแนวเนี้ยใครก็ดูเป็นนะครับ ใครก็ดูเป็น อันนี้เฉพาะคนที่เป็นพระนะไอคนที่ดูพระไม่เป็นเนี่ยนะครับ มันพระอะไรก็ดูไม่เป็นทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าคนดูพระเป็นเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระเบสิกนะครับ พระเบสิกก็คือพระแท้ดูง่ายนะครับ ก็คือแร่ลอยๆอย่างเงี้ยดูง่ายๆ อันนี้ก็พระแร่พระแนวแร่ลอยนะครับ มันก็จะดูง่ายนะครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็อย่าง องค์นี้อกนูนนะครับเนี่ยสังเกตเนี่ยอกนูน นี่ อันนี้อกนูนใหญ่นะครับ อันนี้ใหญ่ไหม นี่ใหญ่ไหมใหญ่เนี่ยมันแขนมันจะล่ำกว่าเห็นไหมนี่อกนูนเล็ก นะอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กเห็นไหม ใหญ่หัวก็จะใหญ่ แขนก็จะใหญ่ ขาก็จะใหญ่ นะครับเล็กหัวก็จะเล็ก แขนก็จะเล็ก ขาก็จะเล็กมีเล็กกับใหญ่นะ เนี่ยสองพิมพ์เนี้ยนะครับนูนเล็กนูนใหญ่นะครับแค่นั้น นะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าวางคู่กันเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเล็กกับใหญ่จริงๆ นะครับเห็นไหม อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กเห็นไหม คือถ้าวางคู่กันมันจะรู้เลยว่าเล็กกับใหญ่จริงๆนะ เห็นป่ะคือแต่ถ้าเราไป ถ้าเราเจอคนละครั้งคนละคราวเนี่ย เราจะแยกไม่ได้เลยว่าเล็กหรือใหญ่ เห็นไหม เข้าใจเนาะเข้าใจนะพอเข้าใจนะ แล้วพระเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเป็นพระที่ นะครับ อย่างเงี้ยเป็นพระที่โดนคราบกุนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยทั้งสิ้น นะครับคราบกุเนี่ยมันก็จะคลุมนะครับ แต่อย่างเงี้ยเป็นพระที่ล้างทำพระที่ผ่านการใช้ไม่ใช่ล้างเลยอาจจะเอาขี้ดินออกแหละถูกต้อง แต่ว่าก็ผ่านการใช้มาบ้างแร่มันเลยลอย พระนางพญาเนี่ยนะครับ เวลาใช้แล้วแร่มันจะลอยนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นะ แร่มันก็จะไม่ลอยเห็นไหม เห็นเนาะก็นี่หลักการง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ นางพญาก็จำพิมพ์นะครับ เหมือนกันหมดพระทุกอย่างต้องจำพิมพ์หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จก็ดี นางพญาก็ดี ผงสุพรรณก็ดี พระลงพระรอดทุกอย่างต้องจำพิมพ์หมดนะครับ
โทนทองโทนบางแค โทนทองโทนทองสุแก่น